มาดูรายละเอียดเชิงลึกของตัว control ถังขยะอัตโนมัตินะครับ อุปกรณ์ที่สำคัญนะครับของระบบนี้ก็คือการควบคุม Stepping Motor นะครับ Stepping Motor เนี่ยจะไว้สำหรับในการพลิกตัวนะครับของตัวที่รับ ตัวขวดน้ำมานะครับ ว่าจะให้พลิกไปทางด้านไหนนะครับ ที่จะเป็นโลหะหรือพลาสติกนะครับ ตัวบอร์ดไดของตัวมอเตอร์ Stepping Motor นะครับ ผมจะใช้ตัว TB6600 นะครับเหตุที่ผมใช้ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันสามารถเลือกกระแสได้นะครับ คือถ้าเรา ไม่ได้ใช้งานนี้นะครับ เราสามารถที่จะเอาไปใช้งานอื่นได้นะครับ ที่เป็นมอเตอร์ที่เป็นรุ่นใหญ่ขึ้นนะครับ โดยมันสามารถที่จะใช้มอเตอร์ได้ถึง 4 แอมป์เลยนะครับ โดยโปรเจกต์นี้นะครับ ผมจะใช้มอเตอร์ที่เป็น 1.2 แอมป์นะครับ ก่อนการใช้งานนะครับ เราจะต้องเลือกกระแสนะครับ ให้ตรงกับมอเตอร์ของเรานะครับ แล้วก็เลือก step นะครับ ว่าเราจะใช้กี่ step ใน 1 รอบนะครับ มันจะมี dip switch อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ จะเป็นปุ่มสีแดงๆนะครับ ตัวสวิตช์นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มันก็จะมีอยู่ 6 สวิตช์นะครับ ถ้าเราเลื่อนนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ก็สถานะเป็น on นะครับ โอเค ในโปรเจกต์นี้นะครับ ผมจะใช้เป็นมอเตอร์ 1.2 แอมป์ใช่ไหมครับ ก็ดูตารางนะครับ มันก็จะมี R current นะครับ กับ PK current นะครับ ก็จะมี 1.0 กับ 1.2 นะครับ ดูนะครับ S4 นะครับ S นี้คือสวิตช์นะครับ S4 5 6 นะครับ ให้สถานะเป็น on off on นะครับ 4 5 6 นะครับ on นะครับ เราก็เลื่อนเอาหาอะไรเขี่ยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ on นะครับ off แล้วก็ on นะครับ on off on นะครับ โอเค เราได้ตรงนี้แล้วนะครับ ถัดมานะครับก็เป็นการเลือก step นะครับ ก็จะมีสวิตช์ S1 S2 S3 นะครับ ในการเลือก step นะครับ ผมจะใช้เป็น 6,400 นะครับ ก็คือ ดู 200 ก่อนนะครับ 200 นี่ก็หมายถึงว่ามันจะใช้ทั้งหมด 200 step นะครับ เพื่อที่จะได้ครบ 360 องศานะครับ แล้วก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์ไปนะครับ ผมจะใช้เป็น 6,400 ครั้งนะครับ ก็คือ 6,400 step นะครับ ก็จะได้ 360 องศานะครับ เหตุที่ผมใช้นะครับ ก็เพราะว่ามันจะมีความละเอียดนะครับ แล้วก็จะมีกำลังมากกว่าที่เป็น 200 step นะครับ โดยละเอียดเชิงลึกเนี่ย ผมไม่ขออธิบายนะครับ ก็ลองศึกษาวิธีการทำงานของตัว step motor นะครับ ในโปรเจกต์นี้นะครับ ผมจะใช้เป็น 6,400 นะครับ ก็สถานะก็เป็น off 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 นะครับ ก็คือตัว dip switch นะครับ 1 2 3 นะครับ ให้เป็น off นะครับ เคลียร์ให้อยู่ด้านบนนะครับ off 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 นะครับ โอเค ก็จะมี off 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 แล้วก็ on off on นะครับ โอเค ตรงนี้ตัวบอร์ดไดเนี่ยเราสามารถพร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ ต่อมานะครับวิธีการต่อนะครับ จะมี VCC กับกาวนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวโวลต์สำหรับในการขับมอเตอร์นะครับ ก็จะอยู่ที่ 9 ถึง 42 VDC นะครับ ในโปรเจกต์นี้ผมจะใช้เป็น 12 โวลต์นะครับ แนะนำให้เป็น 12 โวลต์นะครับ ไม่ควรใช้ที่เป็นมอเตอร์ที่โวลต์ต่ำนะครับ เพราะว่าตัวที่พลิกตัวนะครับ มันจะต้องใช้กำลังค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็แนะนำให้เป็น 12 โวลต์นะครับ เราก็ต่อตัวนี้นะครับ 12 โวลต์ แล้วก็กาวของ 12 โวลต์นะครับ ต่อมานะครับตัว A บวก A ลบ B บวก แล้วก็ B ลบนะครับ ตัวนี้นะครับเอาไว้สำหรับในการต่อ stepping motor นะครับ stepping motor นะครับที่ผมใช้ก็จะเป็น 4 สายนะครับ ก็จะต่อเรียงกันไปเลยนะครับ A ลบ A บวก A ลบ B บวก B ลบนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นชุดที่เป็น Signal นะครับ ชุดบนนี้นะครับ ก็จะมีตัว enable นะครับ ตัว enable A บวก A ลบนะครับ แล้วก็มีตัว DR นี่คือ direction ก็คือตัวกลับทิศทางของมอเตอร์นะครับ ตัวพันนะครับก็สำหรับในการส่งคลื่นมานะครับ ให้เป็น step นะครับ ให้เป็นขี่ step ตามนี้นะครับ วิธีการต่อนะครับ ก็เอาตัวลบนะครับ ตัวลบทั้ง 3 ตัวนะครับ ก็เป็น ENA นะครับ ลบ DIR ลบ PUL ลบนะครับ ต่อเข้าหากันนะครับ ต่อเข้าหากันนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไว้ต่อกาวนะครับ ไฟลบของบอร์ดตัว control นะครับนิดนึงนะครับ ตัวบอร์ด control นะครับ ในโปรเจกต์นี้ผมใช้ตัวmicro:bit นะครับ คือตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ คอนเซ็ปต์มันจะเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ นี้จะใช้เป็น Arduino ก็ได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมจะถนัด Arduino มากกว่านะครับ ในการเขียนโปรแกรมโปรเจกต์นี้นะครับ ผมก็เริ่มทำจาก Arduino ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาแปลงกับตัว micro:bit นะครับ โอเคนะครับ ก็คือเอาตัว ENA นะครับ DIR นะครับ ตัว PUL ลบนะครับ ต่อเข้าหากันแล้วก็ต่อเข้ากาวนะครับ ของ 5 โวลต์นะครับ เข้า มาดูรายละเอียด ของตัว ENA นะครับ ENA เนี่ยเป็นตัว enable นะครับ enable ในการทำงานนะครับ คือถ้าเราสั่งให้ active นะครับ ถ้าเราต่อ ENA ลบ DIR ลบ PVL ลบนะครับ แล้วก็เอา ENA บวก เข้าไปที่ pin ของตัว controller ของเรานะครับ จะสั่งสถานะเป็น0มันถึงจะ active นะครับ โอเคนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะ enable ตัว step motor ของเรานะครับ เราก็ ให้ digital write pin ENA เนี่ยให้เท่ากับ0นะครับ ตัว stepping motor ถึงจะพร้อมที่จะใช้งานนะครับ ถ้า disable ก็คือ ต่อให้เราสั่งงานอย่างอื่นเนี่ย ทุกอย่างมันก็จะไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ enable มันไว้นะครับ โอเคนะครับ enable นี้ก็มีประโยชน์ไว้สำหรับในการที่จะสั่งเปิดปิดการทำงานนะครับ อันนี้ก็จำเป็นนะครับ เพราะว่าผมทดลองใช้ดูแล้วเนี่ย ถ้าเรา enable มันตลอดเวลานะครับ ตัว stepping motor นะครับ มันจะได้รับกระแสตลอดเวลานะครับ จะทำให้ตัว step ของเราเนี่ยร้อนนะครับ คือถ้ามันได้รับคำสั่งอย่างเช่น ถ้าโดนขวดน้ำเนี่ย เราค่อยมาสั่ง enable มันนะครับ เดี๋ยวเราถ้าไปดูในโปรแกรมเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่าผมอาจจะมีการสั่ง enable disable มันตลอดเวลานะครับ เพื่อที่จะให้ stepping motor ของเราเนี่ยทำงานเฉพาะ เท่านั้นนะครับ จะไม่ทำงานตลอดเวลาเนาะ ต่อมานะครับ DIR นะครับ ตัว direction ก็คือการกลับทิศทางนะครับ ถ้าให้ logic ใด logic หนึ่งนะครับ อย่างเช่น logic 0นะครับ digital write pin เท่ากับ0เนี่ย มันก็จะหมุนไปอีกด้านหนึ่ง นะครับ หมุนอาจจะหมุนทวนเข็มหรือตามเข็มเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งเนาะ แล้วก็ถ้าให้สถานะหนึ่งเนี่ย มันก็จะหมุนตรงกันข้ามกันนะครับ ตัว DIR นะครับ ต่อมาตัวพันนะครับ ก็จะเป็นการสั่งให้โปรแกรมเนี่ยสร้างลูกคลื่นนะครับ สร้างลูกคลื่นแบบนี้นะครับ สร้างลูกคลื่นอย่างนี้นะครับ มันก็ในที่เราเขียนโปรแกรมนะครับ เราก็จะให้ 1 กับ 0 นะครับ แล้วก็มีการ delay นะครับ concept ของมันนะครับ delay นะครับ ก็คือให้ 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 มันก็จะกลายเป็น pulse ขึ้นมานะครับ เพื่อส่งเข้าตัว pulse ตัวนี้นะครับ แต่ละขานะครับ pulse บวก DIR บวกนะครับ enable บวกนะครับ ก็จะถูกแยกไปแต่ละ pin นะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่น อันนี้ pin 1 pin 2 pin 3 อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ โอเคนะครับ ส่วนตัวอื่นๆนะครับ อย่างเช่นตัวที่เป็น ตัวจับโลหะนะครับ ก็จะมี concept ที่ผมอธิบายไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เราก็ต่อตามนั้นนะครับ แล้วก็รับสถานะมาถ้าเงื่อนไขเป็นอะไรนะครับ เราก็มาสั่ง ให้ตัว DIR เนี่ย พลิกไปทางด้านไหนหมุนไปทางด้านไหนเท่านั้นเองนะครับ จะ เป็นทวนเข็มหรือตามเข็มเนี่ยก็อยู่ที่ตัว DIR นะครับ รายละเอียดอื่นๆมีอะไรอีกก็อย่างเช่นตัว stepdown ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นรถไฟจาก 12 โวลต์นะครับ เพราะว่า ผมจะใช้ไฟเลี้ยงทั้งหมดเนี่ย 12 โวลต์ทั้งมอเตอร์นะครับ แล้วก็เอาจาก ที่เป็น 12 โวลต์เนี่ยแปลงนะครับ แปลงเป็น 5 โวลต์เพื่อเลี้ยงกับตัวบอร์ด controller ของเรานะครับ ตัว micro:bit ของเรานะครับ ส่วนชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่เป็นต่อกับตัวรีซิสเตอร์หรือตัวความต้านทานนะครับ ในระบบนี้เนี่ยผมใช้ตัวแม่เหล็กเนี่ย3ตัวนะครับ มันก็เลย ยุ่งเหยิงนิดนึงเนาะแล้วก็จะมีตัว รับสัญญาณนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวเช็คนะครับ เป็นตัวเช็คว่ามีการเริ่มมีของเข้ามาแล้วนะครับ ตัวนี้นะเราอาจจะใช้เป็นสวิตช์หรือจะเป็นเซ็นเซอร์ที่เป็นแม่เหล็กก็ได้นะครับ เมื่อมีรับคำสั่งมาแล้วเนี่ย ตัวระบบพวกนี้ถึงจะเริ่มทำงานนะครับ ส่วนด้านข้างนี้ก็เป็นตัว step motor นะครับ ตัวนี้ก็ เท่าที่ทดลองดูเนี่ยมันก็ยังเล็กไปหน่อยนะครับ ก็คือมันยังไม่ค่อยมีแรงสักเท่าไหร่นะครับ อาจจะมีแบบ ติดขัดติดขัดบ้างเนาะก็คือถ้าจะให้ดีเนี่ยก็ควรที่จะมากกว่า 1 แอมป์นะครับ อาจจะเป็น 2 แอมป์หรือ 3 แอมป์ขึ้นไปนะครับ ก็จะทำให้ในการพลิกตัวของตัวรับเราเนี่ยดีขึ้นเนาะโอเคนะครับ คือผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมไม่สามารถที่จะต่อให้ดูได้นะครับ เพราะว่าผมมีอุปกรณ์แค่ชุดนี้ชุดเดียวเท่านั้นเองนะครับ ส่วนถ้าใครเพิ่งมาเห็นคลิปนี้นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้เห็นตัวถังนะครับ หรือตัวการทำงานนะครับ ผมได้ทำคลิปในการทำตัวถังทั้งหมดนะครับ ไว้แล้วนะครับ ก็ย้อนดูได้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้มุมบนขวามือตรงนี้นะครับ
มาดูในส่วนของโปรแกรมนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถหยุดคลิปวิดีโอแล้วก็ลองเขียนตามได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบ Copy วางนะครับ ก็อาจจะต้องมีค่าความสะดวกนิดนึงเนาะ โอเคนะครับ เริ่มต้นนะครับก็มาที่ on start นะครับ on start เนี่ยผมเน้นย้ำอยู่เสมอนะครับ ก็คือการใช้งานตัว microbit เราเนี่ย จะต้องทำการ disable ตัว LED นะครับเอาไว้นะครับ เราก็จะใช้คำสั่ง LED enable เป็น false นะครับ ก็ดูตัวฮาร์ดแวร์นะครับ เหตุที่จะต้อง disable ตัว LED นะครับ เพราะว่าแต่ละ pin เนี่ยมันก็จะมีบาง pin เนี่ยมันก็จะมีตัว LED นะครับในการใช้งานอยู่นะครับ มันก็จะไปชนกับตัว LED ที่อยู่หน้าบอร์ดได้นะครับ โอเค disable ไว้นะครับ ต่อมานะครับก็เขียนฟังก์ชันนะครับ มีอยู่ 2 ฟังก์ชันก็คือที่เป็นโลหะนะครับ กับไม่เป็นโลหะนะครับ มาดูที่ไม่เป็นโลหะก่อนนะครับ บรรทัดนี้นะครับ Digital Write Pin P3 นะครับ ตัว P3 นะครับ จะต่อเข้ากับตัว ENA นะครับ ตัวนี้นะครับ ENA บวกนะครับ ENA บวกนี้ก็อยู่ที่ตัว drive step ของเรานะครับ ที่ผมอธิบายไว้ข้างต้นนะครับ ก็คือถ้าเราสั่งให้เป็นศูนย์นะครับ เป็นศูนย์เนี่ยเป็นการ enable นะครับ เป็นการ enable ตัว step ของเรานะครับ ก็คือเริ่มการใช้งานนะครับ ถ้าเป็น1นะก็คือเป็นการ disable นะครับ โอเค ต่อมาเข้ามาในที่ repeat นะครับ ข้ามตรงนี้ไปก่อนนะครับ ก็คือเข้ามาที่ตัว Digital Write Pin P2 นะครับ ตัว P2 ตัวนี้นะครับ ก็ คือเป็นตัว direction นะครับ ก็คือ DIR นะครับ DIR บวกนะครับ ต่อเข้ากับตัว P2 นะครับ ให้เป็น0นะครับ เป็น0หมายความว่ามันอาจจะหมุนไปทางทิศทางหนึ่งนะครับ อันนี้เราต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันจะเป็นหมุนไปทาง ทวนเข็มนาฬิกาหรือตามเข็มนาฬิกานะครับ ที่เป็น0นะครับ เรามาดูฝั่งตรงนี้นะครับ ฝั่งตรงนี้ที่เป็น1เนี่ย มันก็หมายความว่ามันอาจจะหมุนไปทางนี้ ก็คือทิศทางตรงกันข้ามกันนะครับ โอเค ถัดมานะครับ ก็จะมาที่ตัว P1 นะครับ P1 นะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ขานะครับ ก็คือเข้าที่ pulse นะครับ pulse บวกนะครับ P1 นะครับ เข้าที่ pulse บวกนะครับ เข้าที่ P1 นะครับ สั่งให้เป็น 1 หมายถึงยังไงนะครับ ก็คือให้เป็น 1 นะครับ เสร็จแล้วทำการ delay ที่เป็น microsec นะครับ นิดนึง แล้วก็มาสั่งให้ P1 เนี่ยเท่ากับ 0 มันก็ถูกตกลงมานะครับ ก็จะได้เป็นรูป เป็น pulse ออกมานะครับ เสร็จแล้ว ทำการวนรอบนะครับ 1,400 ครั้งนะครับ มันก็จะทำอย่างเงี้ยครับ 1,400 ครั้ง เดี๋ยวเรามาดูนะครับทำไมต้อง 1,400 นะครับ มันก็จะได้เป็นรูปพันออกมานะครับ ส่งให้กับ P1 โอเคนะครับ เรามาดูนะครับทำไมถึงเป็น 1,400 ครั้งนะครับ ใน ฮาร์ดแวร์ของตัว Step Motor นะครับ เวลามันทำงานนะครับ มันจะทำงานเป็นองศานะครับ มันจะหมุนเป็นองศาองศา ครั้งละ 1.8 องศานะครับ อันนี้คือของตัวฮาร์ดแวร์นะครับ ของตัวฮาร์ดแวร์ ถ้าเราตั้งตัวไดที่เป็น step ธรรมดานะครับ มันจะครบรอบทั้งหมด 360 องศาเนี่ย มันจะใช้ทั้งหมด 200 ครั้งนะครับ 200 step นะครับ ปึ๊บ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 ไปเนี่ย 300 ครั้งก็คือเท่ากับ200คูณ 1.8 เท่ากับ 360 องศา ถ้าจะให้มัน 180 องศานะครับ 180 องศาก็ 100 ครั้งนะครับ ถ้าจะให้หมุนมา 90 องศานะครับ ก็ 50 ครั้งนะครับ 45 องศาก็ 25 ครั้ง โอเค ไม่งงนะครับ ทีนี้เนี่ย ตอนที่เราเซตฮาร์ดแวร์ไว้นะครับ เราเซตฮาร์ดแวร์เอาไว้ทั้งหมด 6,400 จำได้ไหมครับ ก็นั่นหมายความว่าการที่มันจะหมุนนะครับ ให้ครบรอบ 360 องศาเนี่ย มันจะต้องหมุนไปทั้งหมด 600 6,400 step นะครับ โอเคนะครับ ถ้าครึ่งหนึ่ง ถ้าตรงนี้ 180 ครึ่งหนึ่งของ 6,000 6,400 ก็เท่าไหร่เอ่ย 300 3,200 ถ้าครึ่งหนึ่งของ 3,200 ก็เป็นครึ่งหนึ่งเท่าไหร่เอ่ย ผมตกเลขด้วย 3,200 หาร 2 1,600 นะครับ 1,600 อันนี้คือ 90 องศา 1,600 นะครับ แต่ผมสั่งมาที่ประมาณนี้ 1,400 ก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเราไปปรับได้นะครับ ที่เราจะให้มันหมุนไปกี่องศานะครับ ก็ดูตัวฮาร์ดแวร์ของเราด้วยนะครับไอตัวพลิกของเรานะครับ ที่มันเป็นแอ่งอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะให้มันหมุนมาขนาดไหนที่จะพอที่จะทิ้งอุปกรณ์ลงไปได้นะครับ โอเคนะครับ ถัดมานะครับ เมื่อเราพลิกมาแล้วนะครับสมมติว่าอันนี้เป็นวงกลมของเรานะครับ เราพลิกมาแล้วปุ๊บ เสร็จแล้วก็ทำการหน่วงเวลานิดนึงนะครับ ประมาณครึ่งวินาทีเนาะ หน่วงมาครึ่งวินาทีแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิมแต่ตัว direction นะครับ เห็นไหมครับตัว P2 นะครับ ตัว P2 นี้คือตัว direction นะครับ ก็คือการกลับทิศทางนะครับ ให้เป็น 1 direction บวกนะครับ ให้เป็น 1 นะครับ มันก็จะ ทิศทางมันก็จะตรงข้ามกับตัวนี้นะครับ มันก็จะวนกลับขึ้นมานะครับ วนกลับขึ้นมา มันอยู่ที่ตำแหน่งเดิมนะครับ โอเคไหมครับ อันนี้คือตัวฟังก์ชัน ที่เป็น พลาสติกนะครับ ที่ไม่ใช่เหล็กนะครับ ก็จะทำการ พลิกมาฟึบแล้วก็พลิกกลับนะครับ ก็อยู่ที่ตัวนี้นะครับ ตัวพันนะครับ ยังใส่ค่าเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ 1 กับ 0 1 กับ 0 นะครับ ต่อมานะครับ ที่เป็นโลหะนะครับ เมื่อตรวจจับโลหะ ลองเทียบดูนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็ทำการ enable นะครับ เป็น ENA นะครับ ตัวนี้นะครับ ENA นะครับ ENA บวกนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการสร้าง 1,400 ครั้งนะครับ แล้วก็ทำการพลิกนะครับ พลิกไปอีกด้านหนึ่ง พลิกไปอีกด้านหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็ดีเลย์นะครับ แล้วก็พลิกกลับ ตำแหน่งมันก็จะ ตรงกันข้ามกับไอตัวที่เป็น พลาสติก นะครับ อันนี้คือฟังก์ชัน เราเขียนฟังก์ชันเอาไว้นะครับ เราก็จะได้หยิบมาใช้ได้ง่ายๆเนาะ โอเค เราเขียนฟังก์ชันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาที่โปรแกรมหลักเรานะครับ ตัว forever นะครับ สร้างตัวแปรนะครับ flag ขึ้นมา 1 ตัวนะครับ แล้วก็เซตให้เป็น 0 นะครับ ต่อมาสร้างตัวแปร1ตัวนะครับ sw1 นะครับ แล้วก็อ่านตัว p8 มานะครับ ตัว p8 นี้ก็คือ ตัวที่เป็นสวิตช์ ตรวจจับวัตถุนะครับ ในตัวฮาร์ดแวร์ของผมเนี่ยมันจะมีตัวตรวจจับวัตถุอันหนึ่งนะครับ ที่เป็นกลมๆอย่างเงี้ยนะครับ เมื่อมีวัตถุเข้ามานะครับ ของผมเนี่ยเอาไว้สำหรับในการเช็คในการเปิดประตูนะครับ สมมุติว่ามีการเปิดประตูหรือมีมือหรือมีอุปกรณ์เนี่ยเข้ามานะครับ ก็ส่งค่านะครับ ส่งค่าให้กับ SW1 นะครับ ในการต่อนะครับ ในการต่อเนี่ย ถ้าค่าเริ่มต้นของเขานะครับ SW1 เนี่ยมันจะเท่ากับ 1 นะครับ ในกรณีที่ยังไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะครับ ยังไม่เกิดประตูหรือว่ายังไม่เกิดการชนหรืออะไรนะครับ มือชนเนี่ยมันจะเท่ากับ 1 อยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ SW1 เท่ากับ 1 นะครับ ถัดมานะครับ ก็ Digital Write Pin P3 นะครับจำได้ไหมครับ P3 นะครับ P3 ตัวนี้นะครับเป็นตัว ENA นะครับ ENA บวกนะครับ เท่ากับ1เท่ากับ1 1เท่ากับ disable นะครับ disable นะครับก็คือตรงเนี้ย0นี้คือ enable นะครับ โอเคไหมครับ ก็ทำการ disable ซะนะครับ ก็คือไม่ให้ทำงานนะครับก็คือไม่มีการป้อนไฟเข้ากับตัว step motor ของเรานั่นเองนะครับ ถัดมานะครับ ก็ทำการเช็คนะครับ SW1 นะครับ ตัวนี้นะครับ เท่ากับ0ไหมนะครับจำได้ไหมครับ SW1 เท่ากับอะไรนะครับ SW1 เราเท่ากับ1อยู่นะครับ SW1 เท่ากับ0ไหมนะครับ ถ้าไม่เท่านะครับ ลากมาข้างล่างเลยครับ ไม่ทำอะไรเลยนะครับ เห็นไหมครับบล็อกนี้นะครับ ไม่ทำอะไรเลยนะครับ จบเลยนะครับไม่ ถ้า SW1 ยังเป็น1อยู่นะครับ ต่อมานะครับ เมื่อ SW1 นะครับ ตัวเซ็นเซอร์ของเรานะครับ เมื่อมีการสัมผัสหรือมีการผ่านนะครับตัวนี้นะครับมันก็ SW1 ก็จะเท่ากับ0นะครับ ได้ค่า0มานะครับ นิดนึงนะครับตัวฮาร์ดแวร์ตัวนี้นะครับอาจจะเป็นสวิตช์กดติดปล่อยดับก็ได้นะครับหรือเป็นตัวเซ็นเซอร์แม่เหล็กหรือจะเป็น ตัวอุลตรา โซนิกอะไรก็ได้นะครับที่เป็นการเช็คเงื่อนไขนะครับ ว่ามีการเปิดมีการสัมผัสแล้วนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะสร้าง while do ขึ้นมา1ชุดนะครับในเงื่อนไขของ while do นะครับ มันจะทำอยู่ใน while do เนี่ยก็ต่อเมื่อเงื่อนไขตรงนี้เป็นจริงนะครับตอนนี้นะครับ flag เราเท่ากับ0นะครับ flag เท่ากับ0เพราะว่าเราเซตไว้นะครับ flag เท่ากับ0มันเป็นจริงอยู่นะครับมันก็จะทำการทำอยู่วนอยู่ใน while do นะครับเสร็จแล้วก็ เข้ามาใน while do นะครับก็ทำการส่งเสียงนิดนึงนะครับปิ๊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 บเสร็จแล้วทำการอ่านค่า SW1 อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับถ้าเราไล่ SW1 จาก ครั้งแรกนะครับถ้าเราปิดประตูอยู่นะครับ SW1 เนี่ยเราเท่ากับ1อยู่นะครับ เราเปิดประตูนะครับ SW1 เท่ากับ0นะครับ มันก็จะมาเช็คว่าถ้า SW1 เท่ากับ 1 จริงไหมนะครับ <coughs> มันไม่เป็นจริงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ SW1 เราเป็น 0 อยู่ ก็ตกมาที่ตัวนี้นะครับ ก็ให้ flag เนี่ยเท่ากับ 0 flag เท่ากับ 0 ทำการ while do ทำการเช็คอีกนะครับ flag เท่ากับ 0 ก็วนอยู่ในนี้นะครับ เป็นเพราะว่าเราเปิดประตูค้างไว้นะครับ หรือมือเรายังไม่ปล่อยนะครับ มันก็ flag เท่ากับ 0 เช็คเป็นจริงก็วนวนวนนะครับ วนมา จนเราปิดประตูนะครับ ปิดประตูเสร็จปุ๊บ SW1 ก็สถานะกลับมาเป็นที่ 1 เหมือนเดิมนะครับ พอ SW1 เท่ากับ 1 นะครับ มันก็จะมาเช็คว่าเท่ากับ 1 จริง flag เท่ากับ 1 ตอนนี้ flag เราเท่ากับ 1 แล้วนะครับ วนกลับไปที่ while do นะครับ flag เท่ากับ 0 จริงไหมไม่จริงนะครับ เพราะว่ามันเป็นเท่ากับ 1 มันก็เลยหลุดเงื่อนไขนะครับ หลุดเงื่อนไขของ while do นะครับ เราออกมาที่บรรทัดนี้ แล้วก็ delay นิดนึงนะครับ ให้ delay สัก 2 วินาทีเพื่อที่จะรอกระป๋องนะครับ หล่นลงมาลงที่สถานะนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อกระป๋องหรือขวดน้ำนะครับ ลงมาที่ตัวถาดที่มีเซ็นเซอร์อยู่แล้วนะครับ ตัวฮาร์ดแวร์ของผมนะครับ มันจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับโลหะนะครับ อยู่ 3 ตัวนะครับ ก็คือ P4 P6 P7 นะครับ ก็ต่อเอาไว้นะครับ วิธีการต่อผมก็ทำคลิปวิธีการต่อแล้วนะครับ ถ้าเป็นตัวเดียวนะครับ ก็ง่ายเลยนะครับ ก็มาเช็ค if นะครับ แล้วก็ตัว proxy นะครับ ก็ให้เท่ากับ 0 นะครับ คือเริ่มต้นนะครับ สถานะที่มันยังไม่เจออะไรนะครับ มันจะเป็น 1 นะครับ ตัว P1 P6 P7 นะครับ มันจะเป็น 1 ทั้งหมดนะครับ ถ้ามีเซ็นเซอร์ตัวเดียวนะครับ ก็ใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ แต่ถ้ามี 3 ตัวหรือ 4 ตัวนะครับ ก็ใช้หรือนะครับ ใช้หรือใช้หรือนะครับ หรืออย่างใดอย่างหนึ่งนะครับคำว่าหรือนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้ามันเท่ากับ0นะครับ ก็ทำเสียงนิดนึง แล้วก็ไปเรียก call metal function call metal ก็ไปเรียกฟังก์ชันนี้ก็เป็นเหล็กนะครับ แต่ถ้ามันไม่ใช่ก็ไปเรียกฟังก์ชันที่เป็นพลาสติก ซึ่งวิธีการทำงานผมก็อธิบายไว้ข้างต้นแล้วนะครับ ก็มีประมาณนี้แค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวผมย่อให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับ